นั่น ที่เส้นได้จับก้อนหมูรถละ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ตายยังอ่ะ
ไปยืนยกขึ้นไปมันจังบ่อีก
เอาไปเขาบ่แม่เขาที่ท้ายป่าเขาไม่ได้ท้ายคน ลังถึงหลายๆกันหนีไว้ว่างั้นนะมาละสามกัน
ยังมากันยังมาเถอะ แต่คนราคาเดี๋ยวเงิน
เก้าขึ้นได้
ยังมา ต้องมาหาเขาแบบนี้ เจ็บชื่อกันเนี่ย
แล้วเฮายังบ่ดิ้นนั่นแหละปลาตัวนี้
ก็ยังถืออยู่ไอ้ที่
บ่คนนั้นนะ คุณท้องเราจะเปลี่ยนนิสัยแบบสั้นละถ้าไปแต่เราที่ห่วงพะวงหน้าพะวงหลัง นี่แหละ
ง่ายมากเลยเดี๋ยวไปตรงนั้น
คือลงนัดแล้วล่ะ
สามเทียบ่ถึงง่ายเลยนะเบา
สามเทียบ่ถึงง่ายรถนะเบา จะรอดนะเบา
เพียนเพียนเพียน เอามองนี่
ยกมานี่ยกมานี่ยกมา
หาใหม่
วางแห้งไหล ต้องมันนึงปากกูดิ้นกูออกครับ
ไม่เบียบนี่ให้ได้เขาด่าเด้อ
กูอยากตีมือมันไหลมันบัง
นี่แหละ
ดักไหล
อยากด่าเรากันเราเด้อระวังย้อนอ่ะ
ล้างยังไงนิ่มๆมันก็หนักว่าแขนอยู่
ตัวที่เซ็ตตัวกระติดจังตั้งตละ
หน่อยไอ้
นั่นนั่นน่ะ นั่นน่ะ
จู่มันเลือดหน้าแล้วจู่
โอ้ย
ได้บ่จู่ได้บ่จู่จะเลือดหน้าได้จู่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ร้องที่ญาตินี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นเรื่องนี่เนี่ยเด้อ
ไป
ไปจะต้องใกล้กันเด้อ
สองไว้แล้ว
เสียงเรียกเขาบอกเครียด ไปติดจากใต้พูดเขาไทยทั้งเทิงเด้อไทยกันเลย เขาไม่ไทยใต้เด้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อตัวนี้มันนับดอกคุณเนี่ย ข้างน้อยนี่มันนับดอก เอาลงเข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว เข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว เข้าตัวแล้วเขาฟ้าท้ายคลิปมือฟ้าออก
เหยียบไปได้เนาะ
ไอ้ลีน่ะ
สวนเธอหวัง
ตัวนี้ออกมาแฮะ
ได้ได้บัลลังก์มันได้หลายว่าทุกมือแล้ว
เนี่ยนี่น้าปล่อยซ้ำ เออไปสิคืนนะเว้ย
ยับ
เขาเรียกว่าตาลายคนเบิ้งอ่ะ
แวบไปนั่นแวบไปนี่จ้ะ
เออ
เดี๋ยวก็ได้ขอแตะกระตดก่อนโอ้ย
เขาเจ้าของอ่ะ
เดี๋ยว
ตายยังล่ะปะนิน
ท้ายคลิปนะ
ตัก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 
ท้ายคลิปนะ
ตักตักตัก โอ้บาทเดียวสามตัว
มันแล้ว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 
เอ้ยยกดู โอ้ ตาย เขาตีลื้ออีกแล้วเนี่ย
แดงๆอีหลี
แต่ยังหนาวโอ้ยกไม่ไหวเลย
ยกไหวยกไหวเนี่ย พอดี
ตาย
พอดีรักกันของเขาเลยแม่ดิ
<laughs>
มาป๊อป
มีแต่คนได้ปลา
เดี๋ยวที่ไปไทยตอนโคอีกแฝงรัดได้ โอ้ แต่ละคนเนาะ
อยู่ที่ไหนเราจะเบียบ
หันหน้ามายิ้มได้ไหมเว้ย
ตัวที่ไหนเราจะเบียบ
<laughs>
ตัวที่ไหนเราจะเบียบตัวที่ไหนแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ใหญ่สนะ2 ตัวโลเนาะ
2 ตัวโล
นี่ขนาดมันป่วยแล้วเนี่ยถ้าขามันบาดเจ็บ
ขนาดว่าขาเจ็บนะเนี่ย
ละคอยไปอยู่พุ่นคอยไปร้อยอยู่พุ่น เดี๋ยวที่แลนไปย่างไปทุ่งนั่นละ ไปท้ายทุ่งนาพุ่น ลงหน้าไปเลยลงตามตกไปเลย บอกตัวนี้มันนับแต้มดอกตัวเนี่ย มันนับเขาสมาชิกดอก
ตัวน้อยพูดเลย
ตัวนี้มันนับเขาสมาชิกดอก ต้องเอาปากแดงโล
ปากสีพวงต้องงามไหลเลย
มองเยอะๆยกปลานี่
เนี่ย
นั่นน่ะ
เนี่ยตัวที่ไหนนะเบียบ
กูรู้เอ้ากูบอกว่าจะถามแล้วแต่มึงจะเอา
เจ้านี่ ตัวนี้นับอยู่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวบอกว่าแล้วแต่มึงจะเอา
เจ้านี่
เอาโลดมึงเนี่ย
นับเขา
11อยู่เลย
ล้มหนีนะมึงนะ
จ้าเดี๋ยวลงแห้งนะ ก็แต่มันบ่ภาคบ่ภาคได้จังเนาะ เขาก็ได้จ้ะ มาสองมาสามที่มะนาวเบิ่ง
แจ๋วแต่ละคนเดียวก็เอาเนาะ ยายเลินดอก
ตอนมา
อยากมาสองมาสามขึ้นมะนาวเบิ่ง ถ้าเราลองกูให้มาข่าวย้อนไปเนี่ยหลานเบิ่งลูก คือสังคมของนั้นละกูวัดได้ย้อนแบบ
อ้าวว่าจะได้ก็ไม่แม่นละ
ตักหลายเนาะ
อันเลิศอันเลิศ อย่าไปเหลียวบ้างมัน
แต่เดี๋ยวบ้าง
ว่ามันปวดขาน่ะ
แต่เดี๋ยวบ้างให้กล้องเดี๋ยวบ้างกูกับพ่อ
โอ้ยอย่าอุตส่าห์มันปวดขาเลยเถอะ
มันสิว่าอย่างควรขาเด็ก
อ้าวลอง อัดเอาแต่เหลือ
นั่นจะเห็นติดอ่ะ
บอกแล้วติดตั้งแต่แรกละ
เออวางทางเถอะ วางทางเถอะเห็นนอกว่าเถอะทางนี้ก็ติดอยู่
บอกติดตั้งแต่มึงเอาลงละ
เนี่ย
ขามันจอยเอาแขนมันจอย ยังว่างเนาะ แต่คนยังว่างเนาะ
หายอยู่ แล้วไอ้ตัวละแม่เอาแล้วอุ้มบ้าง แม่
โอ้ยเจ็บเบิด
ไปเพื่อนที่วันนี้มึงอยาก
แล้วมันเต้นแห้งแค่ แต่มันนี่เต้นแห้งแค่ ซื้อด้วยล่ะเต้นแห้งหลายก็ได้
ไหวเดี๋ยวเบาหวาน
จะมาลุกไม่ได้ไข่เขาเลยเว้ย
เบาหวานอักเอาคนเดียววัด
เต้นขวดเอาเสียเดียวเว้ย
เอาใส่ถุงเส้นนะเดี๋ยวสองคนซ่อนลูกกันโอเค
อักเอาคนเดียวเสีย
เขาอยากถ่ายรูปภาพกันเนาะ เขาอยากถ่ายรูป มึงไปที่มึงหาวหนาวไงมึงอ่ะ มึงไปอ่ะ เช็ดออกนี่
วางลงในยกขึ้นก็ได้อีกขนาดปากเพี้ยน ให้ปากไป
ก็ผ่านเถอะแม่พี่จูน่ะ โอ้ยไปขอกล้องอยู่คนเดียวเว้ยไอ้
ไปสวยเนาะ
เราอยู่ โอเค
ตายยังยกหางมึงดู
หางกูใครลูก
โอ้สามมือแล้ว
กู เต้นหวังกูวันเนี่ย
เออ
เขียนสองนี่สอง
ตัวที่เท่าไหร่ฝน
ตัวที่หก
นั่นน่ะเดี๋ยวนี้ขันหน้าเหรอ
มันแพ้มาด้วยสิ แม่มึงใหญ่มึงเฮ็ดมันขึ้นบอกละ
ฮะ
ไม่เปลี่ยนที่
ขาวหงายท้องงานเต็มเลย
เออไปโลด เพราะว่าดอกพวกหน้าได้ป่านนี้แหละอีหลาน
โดนเอาไว้โดนโดนออกเนาะหลุดปุ๊นั่นแหละหลุดปุ๊เนี่ย ทายก่อนมองดูซิเป็นปนินได้เปล่า มองดูซิเป็นปนินได้ท่านเรียก
นี่เพีย
โอ้มองคุณเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ก็ตกใจเบิด
เฮ้ย อย่างไรวะเฮ้ยเฮ้ยนี่อีกแล้วมาที่เก่านี่อีกแล้ว
ตัวที่เจ็ด
เหยียบพันหน้าแล้วนะเหยียบพันหน้าแล้วนะ
เดี๋ยวจะตามไปติดๆจ้า
เดี๋ยวจะถ่ายลงเฟซจะนับให้ดูนะคะ
แล้วก็ถ่ายมันเฮ้ยกูลงเฟซบุ๊กเป็นยังไง
ว่าเฮ้ย เฮ้ยมึงมาอย่างตัวเนี่ย เฮ้ย
ตัวเอียนยาวเลยสิ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่
ตัวเดียวมันขาขอน
ได้เอียนนั่น เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยยังคุณยายหลานเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย มึงมาทำไมอีกคน
คุณยายหลานเอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาตูนน้อยคนเดียว
โอ้ยขอนไอ้ขอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยนะแม่
เป็นดีกับเป็นเนื้อคนห่อ
แม่
เฮ็ดทุกทุก
โอ้ยบ่ได้นี่น้ำเก่าแล้วเด้อ นั่นบอกว่า
โอ้ยต่อปุ๊บต่อ
โอ้โหมันยังเยอะ
โอ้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 
ปลา
โอ้
สูตรสูตรใหญ่
โอ้โอ้ ตัวใหญ่สูดันบ่
โอ้ยบ่แม่นว่าหันหากล้องเด้อล้ม โอ้ยหันหาคักๆแล้วเว้ย
หันหาข้างเลยแล้ว
หันได้แล้ว
หันหาก็หันหารถท้องนี่ผู้ใดว่าอย่างดอก
ล้ม ล้มไป
ไป
ว้าว
ว่าจะเสีย
ทั้งแต้มตอนที่กินข้าวแท้ล่ะ
เออท่านแจ้งกับท่านแจ้งเหรอร้านรักอ่ะ
เงียบ
กันหน้าสวนกับอยากมา
ฉันดันดันมันมาเลย
ทำเลยเนี่ยน้องเบียร์
กันหน้าสวนกับอยากมาวันหน้าหนาวบ่มาแต่มันบ่มาดอกร้องว่า
ไรเนาะแน่เป็นนี่ นี่ไรเนาะให้ข่อยแน่ข่อยก็บ่เห็นโดนแล้ว ข้าหัวแล้วก็ขา
เจอขาหัวงาโอ้ย
เอ้คนซื้อหนาวนี่มันคักเลย
เขากล้องใกล้หลายมันตัวใหญ่เออเขากล้องใกล้ตัวใหญ่อยู่
ปลาตะเพียนเด้
นี่มันคักแท
เย็นหน่อย้
คนซื้อหนาวเนี่ย
เย็นหน่อย
มันบ่มากูก็ชนะอยู่
เอาลองดูมันประกวมือนั้นยังไงบัดหลัง
โอ
ประกวมือนั้นยังไงเอา
้
เมื่อนั้นไปแล้ว
โห
พูดเหรอ
เครื่องมือเลยเนาะ
20 โลอยู่บ่เนี่ย
ยังยกบ่พอ ยังบ่ทัน
เครื่องมือเลย
ฮอดเที่ยงเลย
มองอยู่นี่ ลงมองอยู่เลยเว้ย เตรียมช่องฉลาง
ถือมามันก็ว่าเก๋ามันห่อมากเลย
นั่นนอนไอเลงรอเลยเนาะ เอ้ย
ซ้ำนี่ก็น่าฮักเนาะ
เบิดแห้งแล้วแล้ว
เออซ้ำนี่ก็น่าฮักเด้อ ซ้ำนี่ก็น่าฮักปานนี้ซ้ำเนี่ยเอาปลาตะเพียนซ้ำเนี่ย เอา
นั่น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 
ตัวนี้ก็เอ็งแมงไว้อีก
โอ้ยคือหมันนี่แหละ
ไปกับไทยคนเดียวโลด คนเดียวโลด
กันเดียใจแล้วเด้อ
มันเรียนแต่ดาเขาพอแล้วขอได้แล้วเขาที่ตั้งข้าว
ว้าตั้งเป้าว่าเอา20 ตัวก็ได้ดอกเอากระเพาะแล้วเด้อผู้ค้าผู้เนี่ย
ป๋าเจ้าอันเอาใส่ถังไว้ก็ได้ไม่ป๋า
ยกลงมือมันมันหน่อยจังเลย
เจ้าตัวมันไม่ขาย เอาไปใส่อันถังไว้ลูก
ยังสักตัว้
โอ ย
เกาะยังสักตัว มาท้าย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 โอ้ยชัดเจนเลยตัวเนี่ย
เย็นเลย
ปากแดงจอยไว้โอ้ยเขากล้องวิดีโอได้เนี่ย
เออ
ปากแดงจอยไว้บ่แม่นกูเนาะน้ำนี้น้ำนี้มันยับน้ำนี้
ติดแล้วจ้าติดแล้วจ้าล
น้ำนี้
ว่าแต่ของไม่มันบ่แม่นน่ะ
ะ
เออ
ขาดหลาย
มันแม่นสีฟ้าต่ำที่เลย
ข้างนี้เขาเอาว่าสันด้วยมือ
เสียจังแม่น
นั่นนั่น
โอ้ ยตรงนี้ด้วย
เออ
เก็บออก
สองบาทเนี่ย
สอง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ท้ายกล้องก็ตรงนี้อยู่ใกล้กล้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฝ้าเฝ้า บกนานที่เสียงคอยออกอากาศนั่นเนี่ย
โอ้สองแล้วกินของ ไปทอดหมูที่ได้ครับที่
นั่น
ก็บ่ได้จักตัว
อีหยังอีหยังอีหยังโอ้ยจะไปเข้าตากล้องพุตี เข้าตากล้องพุตี เข้าตากล้องตี
รอบเศร้า โอ้ ไปหลายท่านน่ะ <laughs> ตัวโลกว่าก็มีด้วยเนี่ย โอ้ ปาด โอ้ตัวละโลโลกว่า นิ้นไง โอ้มันก็ว่าตัวไม่ได้ป่าเนาะ
พอได้แก้วน้ำเขาอยู่
<laughs> เสียเที่ยวแล้วกว่าไปเสีย
บ้านมึงโดดตัวได้ยี่สิบ
ปลาตะเพียนใหญ่ปลานิน โอ้ปลาโดก็ได้
หนูก็ได้
โอ้มีคนได้หลายๆ ปลานินตัวใหญ่
จะทำไม่ได้แค่ทีสิปัญญา ขายยังเอา คาถาที่มึงว่าน่ะ
โอ้นี่เครื่องมือได้หลายเนาะ ช่วงบ่ายถ้าได้สิแล้วโอ้ นี่ปลานินตัวงามตัวใหญ่
สองตัวสามตัวโล สี่ตัวโล
ไปเบิ่งอ่ะ
2 ขีด เออ นี่แต่ปลานินตัวงาม ยกมุมน้ำด้วยนะ เออนะ
ครึ่งวัน
โอ้เครื่องมือ
ครึ่งวัน
พักเที่ยง พักเที่ยงได้สำนี่ถ้าช่วงบ่ายก็ที่ได้เพิ่มอีกอยู่เนี่ยเนาะ
ไปเนี่ย
โอ้หลากมาบ่อย
ไก่กันละเขาไก่กันลูกเว้ย
มีแต่หางแดงแท้นี่แต่เขาว่าหางแดงปากแดง
เรียนระเบียบมันเรียน
เดี๋ยวมึงบ่มาเดี๋ยวมึงบ่เสาขายที
โอ้ ยกบ่ไหวเลยเนาะ พูดเนาะพูดเนาะ
ไป
พูดเนาะ
แต่ยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ฝนได้
ปลาน้อย
โอ้นั่นก็ได้หลายด้วยนะ ก็ตามย้อนแล้วเนาะ เออ ได้ปลานิ้นปลาขาวปนกันปลาตะเพียน
ปลานินใหญ่ ปลานินใหญ่ปลานิน10 ตัว
เรียกรักจะเปลี่ยน้ย่ออีกแล้ว
โอ
น้อยหรอก
ตัวเยลี่เนี่ย
ไปใช้ย่างไปใส่
บ่เอาไล่ไปให้เยลี่เบิ้งแน่
หลายที่แล้วนะจ๊ะ
ไล่ไปให้ตาเสิร์ชเบิ้งแน่
ไม่ได้หลายแม่ได้เลยผมยกคุณดู โอ้
โอ้ยขนาด
เดี๋ยวไม่ขึ้นได้
วันนี้น้องเขาเยอะ น้องทีน่ะ
เนาะ
เซนน่ะ
ของเจ้าอีกเซน
เซน
เออก็ตามย้อนละ ได้หลายไปนั่นละ
เซนมาอื่นน่ะ
เขาก็โยกใจ